อาจารย์คะถ้าสมมติว่าเราแบบถูกผู้ชายหลอกอะว่าเป็นเจ้าของบริษัทเราก็เลยแบบหลงรักเขาเพราะว่าอาจจะรักที่เงิน <laughs> อ่าเราจะเช็คได้ยังไงอะอย่างเงี้ยว่าแบบเขารวยจริงหรือรวยปลอมอะแล้วถ้าเป็นเจ้าของบริษัทจริงๆอะแค่มีชื่อเป็นกรรมการอะ
รวย อ่ารวย ขับเบนซ์ อ่า
อาจจะเป็นกรรมการลูกจ้างก็ได้ถูกไหมจะเช็คได้ยังไงว่าเป็นกรรมการที่เป็นเจ้าของจริง
คำถามนี้ดีมากนะ เพราะว่ายุคสมัยเนี้ย
ๆค่ะ
ผู้หญิงอ่ะมองที่เฟอร์นิเจอร์มองที่รวย มันเลี่ยงไม่ได้ว่าความรักมันต้องกินต้องใช้มันก็ต้องมีเงิน
อืม ค่ะ
ผู้ชายก็บอกมีตังก็หล่อ
อ
อ่าหล่อจริงหล่อปลอม
ื ม
มาดูที่เงินหนึ่ง
ค่ะ
ดูที่บริษัทโชว์เลยในงบการเงิน หนังสือรับรองบริษัท
อืมค่ะ
คุณเป็นกรรมการหรือเปล่า ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่
อ่าฮะ
บริษัทตั้งมานานแค่ไหน อันนี้อาจจะเฟกได้
ค่ะ
ดูงบการเงินรายได้ต่อปี
อ
อ่าปีหนึ่งมีรายได้เท่าไหร่
ืม ค่ะ
รายจ่ายเท่าไหร่กำไรขาดทุน แต่งบการเงินอาจจะก็ตกแต่งแหละ แต่มันก็จะดูได้ในระดับหนึ่ง
อืม
ยอดขายร้อยล้านพันล้านต่อปีอ่ะจริงหรือเปล่า
ค่ะ
สำคัญดูบัญชีผู้ถือหุ้น
อ๋อว่าเขามีชื่อไหม
คุณเป็นกรรมการแต่คุณไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้น
อืม
คุณเป็นผู้ถือหุ้นกระตึงหนึ่ง
ค่ะ
คุณเป็นแค่ทายาท อันนี้มีประเด็นนะ
อ่า
เป็นแค่ทายาทสันนิษฐานไว้เลยว่าหุ้นที่มีชื่ออาจจะไม่ใช่
ค่ะ
พ่อใส่ชื่อแทน
อื
เวลาจะแต่งงานกันจริงๆ
มค่ะ
คุณมีเงินเดือนเท่าไหร่ อ่าเพราะงั้น
อืม
มันไม่พอใช้หรอก
ค่ะ
พ่อแม่ให้คือสินส่วนตัวสินสมรสไม่มี
อือหือ
อย่าไป ไม่เหลืออะไรเลย ผู้หญิงอาจจะเข้าเนื้อเพราะรายได้ผู้หญิงต้องแบ่งเป็นสินสมรส
ค่ะ อื
เอ่อเพราะฉะนั้นดูโครงสร้างงบการเงินคัดได้ฟรีที่กรมทะเบียนการค้า
ม
กรมธุรกิจพาณิชย์ทะเบียนการค้าอ่า
ดี บีดี
ดี บี ดี กระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
เพราะคู่สมรสมีความเสี่ยง ที่ปรึกษาประจำมือขวาคุณ คุ้มค่ากว่าที่คุณคิด โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด สอง ห้า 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 ห้า